มา แบะ แบะ
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่โฟล์คนะครับในรายการ
Volkkubtv
วันนี้นะคะพี่โฟล์คกับมาม่านะครับอยู่ที่
ฟาลาบีล่า
ว้าววันนี้นะคะพี่โฟล์คจะไปให้อาหารแกะแล้วก็ไปให้อาหารม้าแคระนะครับไปชมกันเล
เลิ
ยเดี๋ยวพี่พอสให้อาหารแกะเร็ว
ก
พี่พอสนี่ไงแกะตัวนี้ขออยากกินครับ พอสครับ พี่เฟียนให้เขาหน่อยเร็ว เอาอีกเอาอีกให้เฮียพอสอีก เขากินไหมพอส ไหนพี่โฟก ป้อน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  มัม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 
ทำไมแพะชอบกินแครอท
นี่เขา แครอทมันหวานอร่อยครับเฟียสอะ
เจ้าแพะ
มัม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 
เจ้าแพะเจ้าแพะเจ้าแพะ
ทำไมไม่กินของเฟียสอะเอาใหม่เฟียสเฟียสอะ
เจ้าแพะเจ้าแพะอา มันเลียมันเลีย
<laughs> แกะร้องไงคะพี่โฟก แกะร้องไงนะ <laughs> เอาอีกเอาอีกอะ พี่พอสครับ <laughs> เจ้าแกะ นี่
มันเหมือนแพะ
ขนมันเหมือนพี่ลิลลี่เลย มา แบะ แบะ เอาอีกครับมัมมัมเอาไหมเฟียส คุณพอสค่ะ <laughs> พ่อจับเขาเบาๆลูกจับตรงนี้ จับตรงหัว นี่พอจับเก่งจัง ไปได้พี่เฟียสพี่พอสเราไปให้อาหารม้ากันดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้อาหารม้ากันนะครับ
ไปตามพี่โป๊ไปเลยน้องชาลอตมัมมัม นี่ น่ารักจังเลยพี่โป๊นี่จับหัวเขาได้นะ นี่น่ารักอ่ะ
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวตรงไหนไม่เห็นน่ากลัวเลยน่ารัก
ทำไมมันตาโบอ่ะ
ไหนดูสิเขากินเยลลี่ลูกตาเยอะหรือเปล่า ตัวนี้ได้พี่โฟก
ตัวนี้เคยให้หนึ่งอัน ขี้มูกไหลหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หมาไม่สบายเหรอมีขี้มูกด้วยแล้วน้องโพนี่ล่ะโพนี่โพนี่
นี่เหรอน้องโพนี่
โพนี่ชื่อโพนี่ครับ
ทำไมฟันหล่อครับ
กิน coffee เยอะไปครับกินทอฟฟี่เยอะมากครับ
บายอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้ชื่อข้าวโพดน้องข้าวโพดสวัสดีพี่โฟก สวัสดีเฮียโฟกฉันอยากกินแครอทเอาทำไมทำของข้าตกเนี่ย
อ้าว
ให้น้องเมลอนกินหน่อย
น้องแม่
ค่อยๆให้เขา อ่ะน้องเมลอน <laughs> นี่ตัวนี้น่ารักอ่ะ
มันวัวนะ
อ่ะพี่พรให้หน่อย
ทำไมมันเหมือนวัวจังอ่ะ
เอาเร็วๆเรากินกินกิน เดี๋ยววิ่งทันไหมลูกเร็วๆ <laughs> เข้ายังไงอะอยากไปอยู่ในคอกม้าไหม <laughs> เดี๋ยวช่วยด้วย เขาฉลาด ปีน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  โอ้ดูเฟียสเห็นไหมเฟียสดูเฟียสฉลาดมากเข้าทางนะ <laughs> ไม่ต้องปีนไปเลยใช่ไหมเฟียส ออดอู้ ให้อาหารไหมเอามัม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  <laughs> รอดไปเลย เฟียสครับง่วงนอนหรือยังอึ๊บ
ห้องเราดุใครมาครับ
อึ๊บ <laughs>
วันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ไก่ขันพอดีเลย